และในวันนี้โลกของเราก็จะเต็มไปด้วย Netherite สุดพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นดิน Netherite ต้นไม้ หรือแม้กระทั่งแร่ต่างๆ ซึ่ง Netherite แต่ละอันนั้น มันสามารถที่จะเอามารวมกับอาวุธ และก็ชุดเกราะได้ จนกลายเป็นไอเทมใหม่ที่มีพลังสุดโกง ซึ่งแต่ละไอเทมจะมีพลังอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับ แล้วก็ข้างหลังผมตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ เหมือนมันจะเป็นแบบว่า Netherite แต่ว่าเป็นดินอย่างนั้นเหรอ ลองขุดกันดูครับ ชืบ ได้มาเป็นอะไรครับผม เศษดิน Netherite นั่นเอง ซึ่งตามปกติการจะ craft Netherite เนี่ย มันก็ต้องเอามารวมกับบล็อกใช่ไหม งั้นก็เดี๋ยวเราขุดบล็อกดินดูฮะ อุ้ย เราไม้ตรงนี้เนี่ย เหมือนมันจะเป็น Netherite ด้วยเหมือนกันนะ อันนี้คือไม้ปกตินะครับผม พอเราตัดมาปุ๊บก็จะเป็นบล็อกไม้ แล้วอันนี้ล่ะ ตัดไปครับปุ๊บ อุ้ย เศษ Netherite ไม้ฮะ โอเคเก็บไว้ก่อนเลย ซึ่งทีนี้ขอกล่อง craft หน่อย ถ้าผมลองวางแบบนี้นะครับ กับเศษนี้ครับผม นี่ไง ได้มาเป็นแบบ Netherite ingot ฮะ จัดมาเลยครับผม ซึ่งทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาลองบอกว่าหาของที่สามารถรวมได้ดีกว่า เดี๋ยวเริ่มจากของ basic แบบอย่าง stick แล้วกัน ถ้าเอาแท่งไม้มารวมเนี่ยจะเป็นยังไงครับ ได้มาเป็นแท่งไม้ดินครับผม ไหนลองมาดูสิ แล้วเราจะเอาสิ่งนี้เนี่ยมาทำอะไรได้ฮะ ลองคลิกขวาครับผม Meteor Shower อุกกาบาตตกอย่างนั้นเหรอ โอ้โหคุณผู้ชม อุกกาบาตตกเต็มเลย ได้หลบก่อนหลบก่อน อุ้ย อะไรวะเนี่ย โจมตีหมู่บ้านเฉยเลยฮะ เก็บไว้นี่ก่อนเลยครับผม ของตกมาเต็มเลย แล้วทีนี้เรามาทำอุปกรณ์กันดีกว่า แบบว่า pickaxe อะไรอย่างงี้นะฮะ แล้วก็เป็นดาบไม้ด้วยดีกว่า จัดมาเลยฮะ ซึ่งทีนี้ผมอยากรวมกับแบบว่า Netherite ไม้บ้างอะวางแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็แบบนี้นะครับ นี่ไง ได้มาแล้วครับผม โอเค ลองกันเลย เริ่มจากดาบไม้แล้วกันฮะ กับอันนี้ครับผม ได้มาเป็น Wooderite sword นั่นเอง จัดมาเลยฮะ แล้วก็ pickaxe ไม้นะครับผม ได้เป็นอะไรฮะ Wooderite pickaxe มาลองกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มจากดาบแล้วกัน ตบอะไรดีวะเนี่ย น้องหมูเหรอ ขอลองตบน้องหมูครับโอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมทำไมเราพุ่งได้อะอะไรวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวมันมีแบบว่าลมพุ่งมาฮะ แล้วก็ตกนะครับผม เฮ้ยทำไมเนี่ย ไม่แน่ใจเลยฮะ แล้วถ้าผมขุดอะสมมติผมขุดบ้านหลังนี้นะครับผม มันจะเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้ย เดี๋ยวทุกอย่างกลายเป็นไม้หมดเลย แล้วของก็ drop มาด้วยนะครับ โอ้อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ยแต่ก็คือแบบได้ของมาเต็มเลยนะแต่วันนี้ขอคิวน้องหมูก่อนแล้วกัน อุ้ย เดี๋ยวก่อน ผมรู้สึกว่าน้องหมูเนี่ยมันจะ drop อะไรบางอย่างครับ แต่คือผมอยากได้อาหารเฉยๆอะเอ้ยเดี๋ยวก่อน มัน drop มาเป็นอะไรวะเนี่ย แร่ใหม่เหรอ Piglite คุณผู้ชม ขนาดหมูยังมีเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีเป็นแบบ Netherite หินด้วยเหรอโอ้โหมันดูน่าขุดมากเลยฮะขอลองขุดได้ไหมอ่ะอุ้ยตกใจคุณผู้ชมโอ้เนี่ยเปลี่ยนหมดเลยแสดงว่าถ้าผมอยากเอามารวมเนี่ยผมก็ต้องมี cobblestone ใช่ไหมตามหลักแล้วนะฮะเดี๋ยวขอปล้นของในบ้านหน่อยละกันขนมปังครับผมทีนี้ลองเป็นแบบว่าอุปกรณ์หินบ้างดีกว่าเราสามารถอัปเกรดเป็นอุปกรณ์หินได้หรือเปล่าฮะโอเคแล้วก็ทีนี้ stonelight ใช่ไหมวางแบบนี้นะครับแล้วก็ cobblestone ก็ผมนี่ไง stonelight ingot จัดมาเลยครับและลองกับดาบเลยดีกว่าได้หรือเปล่าอุ้ยได้มาเป็นแบบดาบสีดำแบบนี้เลยฮะจัดมาดิแล้วที่ขุดล่ะได้ไหมที่ขุดไม่ได้เหรอโอเคไม่เป็นไรงั้นลองเป็นแบบว่า Netherite หมูนี่บ้างดีกว่า ใส่กับอะไรได้บ้างฮะเป็นที่ขุดได้ไหม ที่ขุดไม่ได้เหรอหรือว่าต้องเป็นระดับแบบว่าที่ขุดไม้หรือเปล่าโอเคลองดูหน่อยฮะที่ขุดไม้กับแร่นี้อุ้ยได้มาเป็น Piglite pickaxe ครับผม อู้ผมลองขุดหน่อยได้ไหม ชืบขุดไปไม่มีอะไรนะครับคลิกขวาโอ้ระเบิดเลยคุณผู้ชม อุ้ยมันแรงเกินเดี๋ยวนะอุ้ยเจอเป็นแร่ถ่านด้วยฮะแร่ถ่านนี่ก็จะมีเป็นแบบ Netherite ด้วยหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวลองระเบิดอีกทีแล้วกันพีชีพก็ผมแต่เก็บของแป๊บ โอเคจังหวะนี้ระเบิดอีกรอบนึง ใช่หรือเปล่าวะคุณผู้ชมเหมือนจะยังไม่ใช่นะ และสำหรับดาบอันนี้เนี่ยคลิกขวานะครับอุ้ยเป็นการปล่อยดาบแบบนี้เหรอโอ้โหเหมือนมันเป็นแบบภาพค้างเลยอะปล่อยดาบแล้วแบบดาบก็ลอยอยู่บนอากาศแป๊บหนึ่งนะครับนี่จิ้มไปครับผมน้องวัวตุยเลยเออว่ะแล้วถ้าเราลองมาทำอาหารล่ะอย่างเช่นแบบว่าเนื้อวัวใช่ไหมกับ Netherite ดินอะไรเงี้ยอุ้ยเนื้อวัว Netherite ดินครับผมเราจะกินได้หรือเปล่าที่มันสกปรกแบบนี้อุ้ยมันก็ต้องลองแล้วแหละเอาล่ะกินเข้าไปครับเกิดอะไรขึ้นครับผมเอ้าโอ้โหเดี๋ยวดินออกมาเต็มเลยครับผมอุ้ยกล่องหายไปหมดเลยอะกล่อง craft อะอะไรวะเนี่ย ไม่เป็นไร <laughs> ตรงนี้มีให้ปล้นนะครับผมอ่ะขอหน่อยแล้วกันและทีนี้เดี๋ยวเราลงเหมืองกันหน่อยดีกว่า โอ้คุณผู้ชมอันนี้แหละเหมืองใหญ่เลยฮะถือว่าใช้ได้นะครับผมโดดลงมาตรงนี้กันเลยว่าไงแมงมุมเจอดาบหน่อยไหมดาบเสียบนะครับนี่ตายหรือเปล่าโดนไปดิเออโคตรโหด แร่ถ่านอยู่ไหนวะเนี่ย งั้นเดี๋ยวบอกว่าขุดถ่านปกติก่อนแล้วกันคือผมวิธีนี้เนี่ยถือว่าดีเลยนะใช้ที่ขุดไม้ก็ผมอู้คุณผู้ชมอันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเหล็กหรือเปล่าลองขุดดูแล้วกันฮะชืบ อ๋อนี่ไง iron knife ครับผมขุดเลย คุณผู้ชมอันนี้เนี่ยเหมือนจะสีเข้มกว่าด้านบนนี้นะครับผมแสดงว่าเป็นถ่านแน่เลยขอเลยแล้วกันฮะขุดมาสิ นี่ไง coalite ครับผม เออใช่คุณผู้ชมแล้วผมก็ได้แร่หมูมาเพิ่มฮะ เราลอง craft เป็นแบบพวกชุดเกราะดูไหมอาจจะเป็นแบบว่ากางเกงนะครับอุ้ยกางเกงหมูครับผมไหนมาลองใส่หน่อยสิจัดไปครับอุ้ยมีหมูโผล่มาด้วยเหรออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองแร่อื่นบ้างดีกว่านี่อันนี้แร่ถ่านนะครับผมชืบซึ่งพูดถึงถ่านแล้วผมนึกถึงแบบพวกอาหาร charcoal อะไรเงี้ยไหนลองบอกว่าทำเป็นขนมปัง charcoal ดิจะได้หรือเปล่านะครับได้ด้วยเหรอดูน่าอร่อยนะครับแบบนี้ถ้าผมลองกินล่ะไหนดูซิจะเป็นยังไงฮะ อ๋อเหมือนจะไม่มีอะไรหรือเปล่าไม่ใช่แล้วคุณผู้ชมโอ้โหระเบิดลงอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยว ผมเห็นเป็นแบบขนมปังขนาดใหญ่นะครับอะไรวะเนี่ยโอ้โหอุกกาบาตตกครับผมน้องหมูตรงนี้ตุยเลยและทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองบอกว่าเผาหินกับแร่ซะหน่อยละกันฮะ โอเคแล้วทีนี้เนี่ยถ้าผมลองทำเป็นแบบว่า stone brick แล้วก็เอามารวมกับ netherite coal ล่ะฮะเราก็จะได้เป็น structuralite ingot ครับผมโอ้โหสีรุ้งเชียวฮะโอเค แล้วทีนี้ถ้าเราเอา9อันเนี่ยมาวางเรียงกันแบบนี้ล่ะครับเราก็จะได้เป็นบล็อก structuralite นั่นเองครับผม แล้ววงเล็บข้างๆเนี่ยเขาบอกให้ลองใช้หลายครั้งด้วยนะครับโอเคผมได้เลย ตอนนี้เรามีเป็นกางเกงใช่ไหมเดี๋ยวลองทำเป็นแบบอย่างอื่นบ้างดีกว่านะครับอย่างเช่นหมวกนั่นเองคุณผู้ชมถ้าผมใช้หมวกเนี่ยกับ Netherite coal ล่ะเราก็จะได้เป็นหมวกสีดำแบบนี้เลยครับผมไหนลองใส่ดูดิอู้ก็จะมีเป็นแบบ regen กับ health boost เหรอถือว่าเป็นของดีนะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว creeper อย่าโดนดาบแทงเข้าไปสิอุ้ย creeper drop เป็นแบบแร่สีเขียวด้วยฮะเดี๋ยวก่อนนะอย่าบอกนะว่าเป็นแบบ creeperlite ครับผม โอ้ต้องเก็บไว้ก่อนฮะยังไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้โอ้ตรงนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าเหมืองใหญ่เลยฮะเดี๋ยวก่อนนะผมต้องลงไปตรงที่แบบมีน้ำครับผมอุ้ยเดี๋ยวตัวอะไรตามมาวะน่ะไอตัวเขียวๆไม่เอา เดี๋ยวก่อน มาทางนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับลงไปเลยครับผม โอเค monster อย่างเยอะก็มาดิชึบแทงดาบไปครับ โอ้โคตรโหดคุณผู้ชมโดนไปโดนไปตายให้หมดฮะ อุ้ย creeper นี่ก็มากันเยอะจังอยากรู้เลยมันทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะหรือว่าแบบจะทำเป็นชุดเกราะบ้างได้ไหมชุดเกราะเหล็กนะครับขอลองหน่อย ใส่เข้าไปกับอันนี้นะครับผมโอ้ชุดเกราะ creeper นะฮะโอเคเป็นสีเขียวนั่นเองใส่เข้าไปเลยฮะตอนนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกติโอ้เรานี้อะไรอ่ะเป็นแบบ Netherite lava เหรอขอลองหน่อยฮะ เดี๋ยวก่อนนะผมต้องใช้อะไรขุดวะเนี่ยอันนี้แล้วกันชึบขุดไปครับได้มาแล้วคุณผู้ชมแล้วผมต้องใช้อะไรมาแบบ craft ต่อวะเนี่ยอาจจะเป็นแบบ magma block หรือเปล่าซึ่งตอนนี้น่าจะยังไม่ได้ฮะก็ต้องเก็บไว้อุ้ยเจอเป็นแร่เพชรแล้วคุณผู้ชมไหนขอลองขุดหน่อยนี่ก็จะเป็นสีแบบนี้นั่นเองฮะแปลกๆนิดนึงครับแต่ว่าได้อยู่ โอเคจัดมาเลยครับเขาบอกว่าแร่ diamondite เนี่ยแข็งกว่าเพชรอีกนะครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็นทองหรือเปล่า อุ้ยเก็บเหมือนกันฮะ obsidian เหรอเหมือนผมจะเห็นแบบว่าอะไรที่แปลกๆตรงนี้นะไหนขอไปดูใกล้ๆหน่อยว่ามันใช่หรือเปล่าครับผมชึบ กันน้ำไว้ก่อนเออว่ะมันเป็นแบบ obsidian netherite อะต้องลองขุดแล้วครับเจ้าวันนี้ใช้อะไรขุดดีอันนี้ได้หรือเปล่าโอ้มันดูแข็งมากเลยอะเฮ้ยแล้วถ้าผมใช้วิธีนี้ล่ะเดี๋ยวก่อนนะครับอย่างแรกเลยผมขอถังน้ำก่อนเพื่อความปลอดภัยฮะ เดี๋ยวเราจะวางน้ำไว้ข้างล่างแบบนี้ ชืบกระจายไว้ก่อนกระจายไว้ก่อน ผมก็จะได้ลองขุดนั่นเองมันจะได้หรือเปล่านะครับเปลี่ยนเป็นไม้ครับผมนี่ไงมันเด้งขึ้นมาแล้วนี่เป็นเทคนิคที่ดีฮะโอ้ได้ obsidian มาด้วยอ่ะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามา craft เป็นแบบเหล็กบ้างดีกว่านะครับชืบ iron knife ใช่ไหมแล้วก็เอาเป็นแบบว่าดาบเหล็กดูดีกว่ากับ iron knife นะครับเราก็จะได้เป็น iron knife sword ครับผมและเหมือนมันจะมีพลังเวทมนต์บางอย่างฮะ ไหนลองดูซิคลิกขวาเหรอโอ้โหอะไรอ่ะเป็นแบบว่าดาบขุดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยฮะอุ้ยได้แรงงานในการขุดเหมืองแล้วครับผมแบบนี้ก็แจ่มดีฮะขุดเข้าไปเลยนี่ได้แร่เพชรมาเพิ่มด้วยครับผมบอกเลยครับว่าเจ้าวันนี้ผมรวยครับผม เออว่ะผมยังไม่ได้ลองแบบว่าเอา stonelight เนี่ยมา craft เป็นบล็อกเลยฮะชื่ออุ้ย ได้เป็นแบบบล็อก stonelight นะครับผมทำอะไรได้ครับเนี่ยคลิกขวาไปครับ <laughs> ปล่อยบล็อกไปครับผมแล้วก็ระเบิดอย่างนั้นเหรออู้กลายเป็นหลุมเลยคุณผู้ชม อู้ตกโลกได้เลยนะเนี่ยและเจ้าวันนี้เรามาลองอะไรข้างบนบ้างดีกว่าผมอยากลองไอ้บล็อก structure นี้ฮะมันจะทำอะไรได้คลิกขวาไปครับปาไปแบบนี้นะครับผม อุ้ยมีบ้านโผล่มาฮะ มีอะไรให้ปล้นหรือเปล่าซึ่งทางเข้าน่าจะเป็นทางนี้ฮะนี่ไงมีกล่องนะครับผมอุ้ยแร่ TNT light เหรอปล้นเลยครับเจ้าคนนี้โอ้โหมีอย่างเยอะอ่ะ อันนี้มีเค้กให้ด้วยฮะโอเคขุดติดไว้หน่อยสิแล้วข้างบนน่ะเห็นมันมีแบบชั้นบนด้วยอ่ะขุดเลยละกันอ๋อเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับผมแล้วก็เขาบอกให้ลองใช้หลายครั้งใช่ไหมอันนี้ครั้งที่2นะครับ มันจะมีอะไรเปล่าเอ้ยก็ยังเหมือนเดิมนี่แล้ววันนี้ล่ะ คุณผู้ชมเหมือนจะมีมังกรโผล่มานะครับผมโอ้ใหญ่เกินเดี๋ยวเท่าที่ซูมดูก็ไม่มีอะไรนะฮะหรืออยู่ตรงหัวเหรออ๋อนี่ไงมีอันนี้ให้เราขุดครับผมโอ้โหขุดอย่างง่ายเลยชืบขอเลยครับขอเลยครับเอามาเลยโอ้โหแล้วข้างใน monster อย่างเยอะเลยมันจะอันตรายเกินไปหรือเปล่า ขอย้ำอีกรอบนึงเพื่อเช็คว่าแบบไม่มีอะไรแล้วฮะเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ผมมาอยู่ในเหมืองเหรอเนี่ยโอ้โหมีจริงด้วยคุณผู้ชมเป็นเหมืองนั่นเองและถ้าเราขึ้นมาตรงนี้นะฮะเป็นแบบว่ารถรางด้วยโอ้สวัสดีครับมีใครอยู่หรือเปล่าไม่มีนะครับผม โล่งเลยตรงนี้ โอเคฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองของใหม่ดีกว่า TNT Light นะครับผมถ้ามาตีบวกกับบอกว่าที่ขุดงี้ล่ะได้หรือเปล่านะครับนี่ Pickaxe TNT ครับผมจัดมาเลย แล้วก็ผมยังไม่ได้ค้าบอกว่าพวกทองอะไรอย่างงี้เลยนี่หว่าโอเคก็จะเป็นแบบ Golden Light Ingot อย่างงี้นะฮะ แล้วถ้าเป็นเพชรล่ะไหนลองดูซิชืบอู้ Diamond Knight Ingot น่าสนใจครับผมถ้าเป็นอย่างที่ขุดทองงี้ล่ะกับแร่นี้นะครับได้เป็น Goldite Pickaxe ครับผม ของเราเริ่มเยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ย และทีนี้ถ้าเป็นแร่ creeper กับ structure ล่ะครับ ได้เป็น Creeper Light Structure Light Alloy ครับผม โอ้โหชื่อโคตรยาว แล้วผมก็จะลอง craft เป็นบล็อกแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เป็น Creeper Light Structure Light Block ครับผม เยอะจัดเลย เดี๋ยวลองวางดูก่อนแล้วกัน วางไว้ตรงนี้นะครับ อุ้ยระเบิดครับผม อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว เหมือนจะเป็นแบบว่าตัว creeper เหรอ โอ้ดูดิคุณผู้ชม ดูจากรูปร่างแล้วใช่เลยฮะ แต่ทำไมมันระเบิดอ่ะอ๋ออาจจะแบบไฟติดอะไรอย่างงี้หรือเปล่า โอเค แต่ว่ามันยังมี TNT drop มาฮะ ถ้าใช้ TNT กับแร่ TNT ล่ะ เราก็จะได้เป็น TNT Light TNT ครับผม โอ้ ชื่อเริ่มงงแล้ว โอเค เดี๋ยวลองวางดูแล้วกันฮะ อุ้ยได้ จะระเบิดเหรอ TNT จิ๋วนะครับผม ระเบิดไปแล้ว อู้พังเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าใช้ได้เลยฮะ แล้วมาใช้ซ้ำได้ด้วยอ่ะ นี่เรา pickaxe ด้วยว่ะ คลิกขวาไม่มีอะไรฮะ แล้วถ้าขุดล่ะ โอ้ระเบิดแบบนี้เลยครับผม แล้วผมก็ได้แร่มาแบบนี้เลยนั่นเอง ถ้าเป็นทองแหละฮะ อ่ะขุดไปดิ อุ้ยได้เหมือนว่ามันจะเว้นแร่เอาไว้นะครับผม ขุดไปเฉพาะหินนั่นเอง อู้เจ๋งนะ และนี่ผมก็จะขุดเพชรฮะ แล้วผมรู้สึกว่าแบบเราค่อนข้างมีปัญหากับลาวาเลยฮะ ซึ่งทีนี้เราสามารถแบบว่าอัปเกรดถังน้ำได้หรือเปล่า ใช้กับแบบว่าเหล็กแล้วกันฮะ ชึบวู้ถัง iron ไหน จัดมาเลยครับ อ๋อไหนดูซิทำอะไรได้ครับผม ถ้าผมคลิกขวาแบบนี้ โอ้โหลาวาหายไปเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน ไอ้ตรงนี้หายไปด้วยปะอู้เกลี้ยงเลยครับ ชึบโอ้โกงเกิน แล้วถ้าผมไปใช้ที่ Nether ล่ะ มันก็น่าจะดีเลยครับ อุ้ยเดี๋ยว creeper ระเบิดเหรอ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ซอมบี้ระเบิดนะครับ อ๋อเกาะเราหรือเปล่าวะ ก็คือถ้ามีใครทำร้ายเราเนี่ย มันจะระเบิดเลยฮะ เอาใหม่ดิ Monster มาแบบนี้นะครับ ทำร้ายเราสิ เอ้า โอ้ นี่ไง ระเบิดเลยครับผม ทีนี้เดี๋ยวลองบอกว่าของทองอย่างอื่นบ้างดีกว่า อย่างเช่นแอปเปิลนะครับ กับ Netherite ทองครับผม ไหนดูซิวู้แอปเปิลทองนั่นเอง แต่เหมือนมันจะไม่เหมือนเดิมฮะ ลองกินกันเลยครับผมโอ้โหผู้ชม เวลาเราวิ่งอะไรอย่างเงี้ย มันกลายเป็นบล็อกทองเลยครับ ทีนี้ผมก็รวยแร่ทองแล้วครับผมชืบวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย เอาเยอะๆฮะ เอาเป็นว่าขุดไว้ก่อนเลยครับ นี่ ได้มันได้เยอะมันได้เยอะ ขอเลย และก็ถ้าเป็นดาบทองกับแอปเปิลทองล่ะ โอ้มันก็จะเป็นดาบทองแอปเปิลทองนั่นเอง มาทำอะไรได้ครับ คลิกขวาเลยครับผมอุ้ยเป็นการบอกว่ายิงแอปเปิลทองมารอบๆเหรอ อยากรู้ว่ามันมี damage หรือเปล่านะครับ ลองกับไอ้นี่ดิ อุ้ยตายเลย โอ้นี่มันแบบ skill โจมตีรอบด้านนี่หว่า เปลี่ยนเลย ดาบหลักเป็นอันนี้แทนฮะ creeper มันเจ็บใช่ไหมอ่ะ โอ้โห แรงจริง และถ้าแอปเปิลทองเนี่ย เอามารวมอันนี้อีกละฮะ จะได้หรือเปล่า อู้ซุปเปอร์เลยครับผม ไหนดูซิทำอะไรได้ฮะ กินเข้าไปครับ อุ้ย โดน warp ครับผม ที่นี่มันที่ไหน มีกล่องนะครับผม เตาเผา แล้วก็ปุ่มให้กลับเหรอ โอ้ เป็นมิติห้องเก็บของอะไรอย่างงี้หรือเปล่า โอ้ดีเลยฮะ ขอเก็บของที่แบบมันเต็มก่อนตอนเนี้ย มันมีอะไรที่แบบไม่ค่อยได้ใช้เยอะมากเลยนะ โอเค ถือว่าเกลี้ยงไปเยอะเลยครับ แล้วก็ไหนลองกดกลับดูสิ อุ้ย กลับมาได้จริง โคตรแจ่มคุณผู้ชม และผมยังไม่ได้แบบว่าใช้ของเพชรเลยอะเดี๋ยวก่อนนะ ที่ขุดเพชรนะครับผม ถ้าผมเอามาอัปเกรดแบบนี้ ก็จะได้เป็น Diamond Knife Pickaxe นั่นเอง จัดมาเลยครับ โอ้ได้อะไรเนี่ย โดนไอ้นี่เข้าไป ตาย โอเค ขอลองหน่อยครับ ขุดไปนะครับผม พังอีกแล้ว พังตลอดเลย ซึ่งก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างดีแหละฮะอันนี้ แล้วก็มี obsidian นี่หว่าที่ยังไม่ได้ลองใช่ไหม เรามา craft กันก่อนนะครับ วางแบบนี้นะครับผม obsidian knife จัดมาเลยฮะ แล้วก็สามารถทำอะไรได้วะเนี่ย เอามารวมอะไรแปลกๆได้ไหม ไม่ได้เหรอ หรือว่ามา craft เป็นบล็อก อู้ บล็อก obsidian คุณผู้ชม จัดมาก่อนเลยฮะ อะไรเนี่ย ไอตัวนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวมาลองใช้ข้างบนกันดีกว่าฮะ คลิกขวาไปนะครับอู้กลายเป็นแบบว่าประตู portal ครับผม อุ้ยอย่างสวยเลย ถึงเวลาไปหรือยังนะ ผมว่าถึงเวลาแล้ว ไปกันเลยครับผม let's go ที่ Nether เนี่ยยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะครับ โอเคโผล่มาตรงนี้นะครับผมเฮ้ย เราจะได้ลองใช้แล้วใช่ปะไอ Netherite lava อ้าว ใครโจมตีมาครับเนี่ย มานึงโจมตีระยะไกลเหรอ ไอ้นี่ถึงหรือเปล่าวะ อุ้ย ไม่ถึงเหรอ แบบนี้มันต้องมาใกล้ๆ โดนไหมดิ เอ้า ไม่โดนก็ผมอ่ะช่างมันก่อนแล้วกัน เออว่าทีนี้ผมอยากลองแบบว่าใช้ถังอันเนี้ยจะได้หรือเปล่านะครับ คลิกขวาไปครับผม โอ้โห เกลี้ยงเลยครับผมลาวาแถวนี้ โอ้โหน่าสงสาร strider นะครับ แต่ว่ามา ถึงเวลาต้องลองแล้วขุดอันนี้ไปก่อนนะครับได้อย่างเยอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมาทำร้ายเราอ่ะ อะไรกันวะคำเนี่ยเหรอ จะขาวของ ถ้าผมเดาไม่ผิดมันวางแบบนี้หรือเปล่าเอ้าไม่ใช่เหรอ งั้นก็เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อย่าบอกนะว่าต้องใช้อันนี้เนี่ย โอเค เอาเป็นตรงนี้ละกัน ตักไปเลยครับผม เอ้า ของเต็มอีก ลองกันใหม่นะครับ นี่ไงได้แล้วจริงด้วย เป็นลาวาครับผมโอ้ยชุดเกราะตอนนี้เราขาดอยู่พอดีเลยปะทำเป็นรองเท้ากันดีกว่าครับผม นี่ ตีบวกกันนะครับ ได้เป็นรองเท้าลาวา จัดมาเลยครับ ใส่ไปดิ ซึ่งมันจะทำอะไรได้นะ คืออย่างน้อยเนี่ยมันต้องกันไฟใช่ไหมล่ะ อุ้ยคุณผู้ชม มันจะเปลี่ยนพื้นเนี่ย ให้กลายเป็นบล็อกอื่นนะครับ อู้ เราสามารถวิ่งได้ครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ อุ้ยอะไรอีกวะเนี่ย จะเอาเหรอ ระยะนี้โดนหรือเปล่า อุ้ยมันหนีไปตลอดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอกลับไปที่นู่นก่อน โอเค ของเรายังอยู่ไหม นี่ยังอยู่ดีฮะ ของเต็มอีกแล้วอ่ะ เดี๋ยวก่อน ผมอยากได้อาวุธระยะไกลว่ะ ก็น่าจะเป็นธนูฮะ แล้วก็ต้องมีโล่นะครับผมวางของเพิ่มที่นี่ได้ไหมเนี่ย <laughs> น่าจะได้นะสำหรับธนูก็วางแบบนี้นั่นเอง โอเค แล้วก็โล่นะครับ วางแบบนี้หรือเปล่าวะ โอเคครับผม ทีนี้เรารวมเป็นอะไรดีฮะ วางไว้นี่ก่อนแล้วกันปุ๊บ ถ้าเป็นธนู ตอนนี้ก็ต้องเป็นเพชรแล้วแหละ มันจะได้แบบแข็งแกร่งนะครับผม นี่ Diamond Knife ใส่กับธนูใช่ไหม นี่ครับผม ได้มาแล้ว จัดมาดิ แล้วก็พูดถึงโล่เนี่ยความแข็งแกร่งมันก็ต้องเป็นแบบ obsidian หรือเปล่าโอเค ลองดูนะครับนี่โล่ obsidian ก็ผมจัดมาเลยแล้วก็กลับไปดีกว่านี่กลับมาที่เดิมได้ฮะผมชอบจริงๆนะมันแบบโคตรสะดวกอะ่ะมีพื้นที่ส่วนตัวนะครับผมซึ่งโล่ไหนลองกันดูดิเดี๋ยวผู้ชมทำไมการกันของเรามันแบบพุ่งได้แบบเนี้ยแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆเลยฮะอุ้ยโคตรโกงซึ่งธนูไหนลองดูดิเตรียมยิงนะครับฟื้บอุ้ยคุณผู้ชมมันยิงแบบรัวๆได้อ่ะอุ้ยโกงเกินทีนี้เรามาหาขุดแบบว่าแร่ Netherite แบบปกติบ้างดีกว่าเอาเป็นว่าตักลาวาให้มันหายไปนะฮะโอเค ขอลองขุดดูก่อนอุ้ยขุดช้าถ้าแบบนี้ได้ไหมอุ้ยได้ตกเลยครับผม อุ้ยแต่ว่ามันสามารถช่วยหาได้ดีเหมือนกันนะเนี่ย โอเคหาก่อนหาก่อนแล้วถ้าผมทำแบบนี้ล่ะอุ้ยอันนี้ขุดได้นะถึงมันจะแบบขุดมาหลายอย่างก็เถอะนี่วิธีการขุด Netherite ง่ายแบบนี้เองครับผมเพราะเราไม่มีลาวาให้กังวลแล้ว เออว่ะแล้วถ้าเป็นทองอะ ทองก็ดีเหมือนกันครับนี่ไงจะเหลือแร่ไว้ให้เราแบบนี้ครับผมแล้วก็ขุดข้างๆได้ไหมผมว่าต้องวิธีนี้แหละ เออแล้วมันก็จะขุดได้แบบง่ายๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็ได้มาพอสมควรแล้วฮะ ผมจะลองแบบว่าเอาสองอันนี้เนี่ยรวมกันนะครับผมโอ้ Netherite ingot นะครับจัดมาเลยครับผมมันก็จะเป็นแบบซ้อนกันแบบนี้นั่นเองแล้วถ้าเป็นแบบว่า Netherite pickaxe เนี่ยกับอันนี้แหละครับเราก็จะได้เป็น Netherite pickaxe ครับผมโอ้รู้สึกแปลกมากเลยเดี๋ยวก่อนนะแล้วเราสามารถรวมได้อีกหรือเปล่าอย่างเช่นแบบว่า2อันนี้เนี่ยรวมกันครับกลายเป็น HD Light ครับผมโอ้ภาพชัดขึ้นอะไรเงี้ย เรามาลองใช้ pickaxe นี้ก่อนคลิกขวาได้ไหมไม่ได้นะครับแล้วถ้าผมขุดล่ะชืบจัดไปอู้ผู้ชมเหมือนมันหายไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยขุดตรงนี้นะครับปุ๊บทะลุลงมาเลยครับผม ซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าผมต้องการแท่ง blaze ครับผมแล้วทำไมมันอยู่ตรงนี้อ่ะได้ น้องมาหลบอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยระเบิดเลยครับผมว่าอันเนี้ยค่อนข้างน่ารำคาญครับผมมันจะระเบิดเกินไปแล้วอุ้ยแต่ว่านี่ไงมีแท่ง drop มาแล้วฮะโอเคถ้าเป็นแบบว่าแท่ง blaze เนี่ยกับ HD Light ล่ะครับมันก็ <laughs> จะเป็นแท่ง blaze ที่แบบชาร์จขึ้นมานะครับผมแล้วถ้าเอา pickaxe นี้เนี่ย Netherite นะครับใส่กับ HD ล่ะโอ้ที่ขุดแบบ HD มันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วฮะและทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองแบบว่าเอาแร่ลาวาใช่ไหมกับอย่างอื่นบ้างดีกว่าอ๋ออย่างเช่นดาบนะครับผมได้หรือเปล่าอุ้ยกลายเป็นดาบลาวาคุณผู้ชมดาบลาวาอย่างนั้นเหรอคลิกขวานะครับผมเหมือนจะเป็นการแบบยิงไฟได้เหรอดูดิโอ้ยิงได้ไกลเอาเรื่องเลยครับซึ่งตอนนี้ผมเผลอสร้างศัตรูครับผมโอเคแต่ไม่เป็นไรไอ้พวกนี้มันไม่ได้เก่งอะไรฮะเอ้ยโดนไปดิโดนไปดิเรียบร้อยดาบลาวาถ้าตบนี่ไม่มีอะไรนะแต่อันนี้เนี่ยยิงไฟได้แล้วถ้าเป็นที่ขุดนี้ล่ะฮะคลิกขวานะครับผมโอ้เป็นการโยนแบบที่ขุดไปเรื่อยๆแบบนี้เลยอะขุดเป็นอุโมงค์ได้เหรอโยนหลายอันได้ไหม คือมันจะขุดไปแบบนี้เลยนั่นเอง แจ่มไม่แจ่มก็ดูเอาแล้วกันฮะ และตอนนี้สิ่งที่ผมได้เยอะก็คือ XP เลยนะ เยอะจังอ่ะ เออว่ะ แล้วก็ยังเหลืออันนี้ฮะ เหมือนจะเป็นแบบแท่ง blaze แบบ HD นะครับผม คลิกขวาดูซิอุ้ย ตัวอะไรเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวก่อน มันดูแบบว่าแปลกๆนะฮะ เป็นสตีฟมีกล้ามอย่างนั้นเหรอ อุ้ยเดี๋ยว มันมีแร่อะไร drop มาด้วยครับผม อะไรเนี่ย rainbow เหรอ อู้สีรุ้งแบบนี้ดูน่าสนใจนะฮะ เดี๋ยวขอเป็นแบบชุดเกราะใหม่ได้ไหม อันนี้มันระเบิดบ่อยจัดเลยฮะ ถ้าผมทำเป็นแบบ rainbow อย่างนี้ล่ะ อุ้ย armor block เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองหน่อยครับ วางไปนะครับผมอู้คุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังใส่ชุดสีรุ้งฮะ โอ้โหโคตรโหดเลย อะไรวะเนี่ย มีพลังทุกอย่างที่แบบเราต้องการเลยอะ ซึ่งทีนี้ผมคิดว่าผมกลับดีกว่าฮะ นี่ประตู portal ครับผม กลับกันเลย แต่เหมือนแบบยังมีอะไรขาดไปอะเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าผมมา obsidian เนี่ย กับแร่ Netherite เหรอฮะ ได้เป็นแร่ Herobrine คุณผู้ชม อ๋อ แล้วก็ถ้าแร่ Herobrine เนี่ย เอามารวมกันแบบนี้ล่ะ ได้เป็น Herobrine Soldier เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ คืออะไรวะเนี่ยเสกขึ้นมาครับ วู้ Herobrine ครับผม เป็นยมทูตอย่างนั้นเหรอ ไหนลองตบดูดิ โอ้ย ตายเลย เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชม เหมือนจะมีอะไรตกลงมาด้วยฮะ เป็นแบบว่าแร่แห่งความมืดนะครับผมโว้น่าสนใจว่ะ อ๋อ แล้วถ้าแบบว่าผมเอามาตีบวกกับดาบเพชรล่ะ มันจะได้เป็นอะไรฮะ ลองดูนะครับผมวู้มันมีตัวหนังสือที่แบบเหมือน error เลยฮะ ดาบแห่งความมืดคุณผู้ชม น่าสนใจมากฮะ อยากรู้เลยทำอะไรได้ก็ผม คลิกขวาไปวู้ได้ได้พุ่งขึ้นมานะครับผม แล้วก็มีหลุมดำอะไรเนี่ย warp มาแล้ว โอ้โห โดน warp มาอยู่ The End เลยเหรอ อุ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชม ทำไมไฟมันกระพริบแบบนี้วะเนี่ย สว่างเกินไปเหรอ ถ้าผมถอดชุดเกราะซะหน่อยล่ะ อ๋อเออว่ะ น่าจะเป็นผลจากชุดเกราะฮะ ใส่ครบแล้วแบบไฟกระพริบสวยเลย เอาเป็นว่าตอนนี้ผมพุ่งขึ้นมาก่อน ชืบแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ผมต้องลองขุดแร่นี้ก่อน นี่ ขุดได้แบบชิวๆเลยฮะโว้สิ่งที่จะมา craft ร่วมกันเนี่ย มันก็น่าจะเป็นแบบ End stone หรือเปล่า โอเค End อย่างนี้ใช่ไหม วางไปนะครับผม แล้วก็ วางอันนี้ไปแบบนี้นี่ไง Enderite ครับผม ถ้ามารวมกับดาบได้หรือเปล่า ลองดูครับ อันนี้เป็นดาบเหล็กนะครับผม ไม่ได้ หรือว่าดาบ Netherite เหรอ อู้จริงคุณผู้ชม ได้เป็นแบบปืนใหญ่ Enderite ฮะ และแบบว่าผมอยากลองเอานี้เนี่ยมารวมกันอีกอะเอาล่ะ ต้องลองครับเจ้าวันนี้รวมกันนะครับผม ได้เป็นแตรอย่างนั้นเหรอ โอ้ลองเลยแล้วกันครับ เอาเป็นว่าเริ่มจากปืนใหญ่นี้ก่อนเลยแล้วกัน คลิกขวาไปครับ อุ้ยนะมันยิงเป็นเหมือนแบบว่าควันอย่างนี้เหรอ เอ้า มันไม่เห็นโดนอะไรเลยอะถ้าโดน monster ไม่เป็นไรฮะ ลองแตรเลยแล้วกันคุณผู้ชม อุ้ย ขี่มังกรได้คุณผู้ชม อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ผมสามารถชนได้ไหม อุ้ย ชนไม่ได้แต่ว่าแบบผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมจะลองระเบิดนะครับ ได้ป่าวะ เอ้า โดนมังกรตัวเอง นี่ไงธนูก็มีนี่ ใช้ธนูให้เกิดประโยชน์ฮะ ชืบยิงไปครับผม เอ้ย โดนนิดนึงโดนนิดนึงอ่ะยิงไปอีกปึ๊บ เอาล่ะยิงไปครับ แล้วผมสามารถลงได้หรือเปล่าจึ๊บอ๋อนี่ไงลงมาได้นะครับผมยิงแบบนี้ล่ะก็ได้นี่หว่า ลองดาบบ้างดาบขุดไปได้หรือเปล่าฟืบมันก็น่าจะขุดได้แต่ช้าหรือเปล่าเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ผมเหลือจิ้มมุมนี้แล้วชืบโดนดิโดน แบบนี้แหละ มังกรเอ็งจะตายด้วยอะไรดีวะเนี่ยลองเป็นนี้ดีกว่าแอปเปิลทองนะครับผมปาไปมันจะเจ็บปะอุ้ยไม่เจ็บหรอเอาล่ะแล้วถ้าเป็นดาบนี้ล่ะจะเจ็บไหมอุ้ยเจ็บอยู่คุณผู้ชมมาดิมาดิปึ๊บแทงไปครับแทงไปครับ แล้วก็ทีนี้ ผมเอาดาบแห่งความมืดเนี่ยตบมาเลยแล้วกัน แน่จริงก็โดนไปดิเอ้ย เจ็บคุณผู้ชมเจ็บ ขออีกทีนึงนะขออีกทีนึง ตบไปตายตายได้แล้วเอ้ยพลังดาบแทงไปเลยเอื้อตายโอเคครับผมเจ้าวันนี้จัดการมันได้แล้วโอ้ สุดยอดจริงฮะรู้สึกว่าดาบแบบว่าโคตรแรงอ่ะไอ้ดาบแห่งความมืดอ่ะ เอาเป็นว่าทีนี้กลับกันเลยดีกว่า โอเคครับผมโอ้โหนี่คือหลุมดำเหรอถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ